ในรอบแรก มาดูรอบนี้ครับจะทำยังไงครับ
ตอนนี้แท็ก เอ ครับหลักร้อยครับ
กลุ่มจีครับนำรถขึ้นตาช่างเลยครับกลุ่มจีครับ
มิสเตอร์คาร์
นำรถมาขึ้นตาช่างได้เลยนะครับกลุ่มจีครับกลุ่ม มาดูครับอุบลกับสารคามครับใครจะมีชัยในรอบนี้ครับ ยังไงครับ
อุบลชนะไปครับมาดูครับ
รันนี้รันที่สอง
อันนี้มันร้อยเอ็ดป่ะหรืออุบล
มันเก่งเก่งหลักร้อยอุบลครับกับมิสเตอร์คาร์ครับ
อุบลอุบล อุบลอุบลรอบแล้วอุบลชนะครับมิตรคาออกฟาวครับ เดี๋ยวมาดูรันนี้ครับ
รันนี้เป็นรันที่สอง
จะม้วนเดียวจบหรือมีดีกาครับ
ไม่มีพูดครับ
ครับ
สองศูนย์สองหกหนึ่งแปดห้าศูนย์ หกสิบฟุตเลนบีดีกว่าครับ
โอ้เวลาดีครับคุณจุกครับมาดูครับโอ้สิบเอ็ดสองครับมีดีกาครับคู่นี้ครับ
สิบเอ็ดเจ็ดเจ็ดหกเอสิบเอ็ดสองหก
ของดีอีสานทั้งคู่ครับ
ห้า บี